ผู้ใหญ่พากันเอ็นดู ลูกรักสตรีหมายเลขหนึ่ง แม่วิ่งไปจูงมือลูกมาถ่ายรูป ลิซ่าแบล็คพิงค์สวมร่างทอง เต้นกินรวบทั้งปารีสในงานคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกที่ฝรั่งเศส
Keep on falling for me, I love the way you feel. Money, dropping all my money.
จบงานสตรีหมายเลขหนึ่งยังเข้ามาขอกอด แถมมีคนตาดีแอบเห็นหนุ่มคนสนิทมาให้กำลังใจบนอัฒจันทร์ รู้สึกดีใจกับน้องที่ผู้ใหญ่ทั่วโลกเอ็นดูเต้าลิศน้องน่ารักและถ่อมตัวเสมอ คนที่มาขอถ่ายเซลฟี่กับน้องคือระดับโลกทั้งนั้น
Oh wow, you look good.
นี่ก็เป็นนักทำเป็ดโปรดิวเซอร์ผู้เรียบเรียงเสียงประสานและนักแต่งเพลงชาวฝรั่งเศสเลบานอน ที่โดนลิซ่าตกไปอีกคน feel เหมือนพ่อกับลูกถ่ายรูปด้วยกันเลย
You, babe, and I'm a sucker for the way that you move, babe. And I could try to run, but it would be useless. You're to blame. Just one hit of you, I knew I'll never be.
ลิซ่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความสามารถ และไม่ว่าจะดังแค่ไหนลิซ่าก็ยังเป็นคนเดิมไหว้ได้น่ารักเหมือนเดิม การไหว้ของน้องนี่แหละคือซอฟต์พาวเวอร์ของจริง หายากนะคะ คนที่ดังระดับนี้แล้วยังไหว้ทุกครั้ง รอยยิ้มจริงใจแบบไทยทำมาภูมิใจในตัวสาวน้อยคนนี้สุดๆเลย ร่างทองของจริง คนเราจะสวยอะไรได้ขนาดนี้ ยิ่งอยู่บนเวทีก็ยิ่งสวยและอีกหนึ่งโมเมนต์ที่รอคอย นั่นก็คือรูปคู่ของลิซ่าและริฮันน่าศิลปินในดวงใจ เรียกได้ว่าเป็นซีนที่แฟนคลับรอคอยมานาน เพราะริฮันน่าคือแรงบันดาลใจในด้านดนตรีของตาลิส
Dollars dropping on my ass tonight.
แถมโมเมนต์ตอนลิซ่าขึ้นโชว์หนึ่งในผู้ชมการแสดงที่เรียกเสียงกรี๊ดได้ดังสนั่นฮอก็ต้องยกให้ริฮันน่าแม่ค้าของเราที่ support น้องลิซ่าดีมากๆ เรียกได้ว่าลิซ่าปรากฏตัวกี่ครั้งก็ไม่เคยธรรมดา ยิ่งเป็นงานแรกรับศักราชใหม่และบทบาทใหม่ เธอก็ทำเอาทุกคนว้าวไปตามๆกัน โดยชุดสีทองเข้ารูปสุดเก๋ อวดสัดส่วนสวยเป๊ะของลิซ่านี้ก็เป็นผลงานการออกแบบของแบรนด์ดังโลเอเว่นั่นเอง เข้ากับเธอมากๆ เป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการและน่าประทับใจจริงๆค่ะ